คุณผู้ชมคะดูแล้วน่ากังวลมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับผลกระทบต่อสุขภาพของชุมชนที่อาศัยอยู่โดยรอบเหมืองแร่ทองคำจังหวัดพิจิตรคณะแพทย์ได้ลงพื้นที่ไปก่อนหน้านี้สุ่มตรวจจากตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของ หกร้อยห้าสิบ คน พบว่า ดี เอ็น เอ ผิดปกติถึง สองร้อย คน ขณะที่ก่อนหน้านี้ตรวจพบโลหะหนักในร่างกายของผู้คนในชุมชนประมาณ สี่ร้อย คนค่ะคณะแพทย์เตรียมที่จะขยายผลการตรวจสอบร่างกายไปถึงผู้คนอีกประมาณ หกพัน คนเพื่อที่จะให้แน่ใจนะคะในการตรวจสอบผลกระทบในเชิงสุขภาพ ติดตามรายงานจากคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
ลงไปเจาะเลือดเนี่ย เราจะไม่พบหรอกค่ะว่าประชาชนกี่คนค่ะ
กลุ่มนักวิชาการและสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
อันนั้นเป็นข้อหนึ่ง
ชี้แจงผลสุ่มตรวจเลือดชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณรอบเหมืองแร่ทองคำจังหวัดพิจิตรจำนวนหกร้อยห้า
ต่อมาเนี่ย ว่าดีกว่าเอาไปเผาไฟทิ้งเพราะที่ผ่านมา
สืบเนื่องจากชาวบ้านได้เข้าขอความเป็นธรรมมายังท่านเพราะเหตุได้รับผลการรับผิดชอบต่อสังคมโดยท่าน
สิบคน พบว่าสองร้อยคนมีค่าดี เอ็นเอผิดปกติ คาดว่าเกิดจากสภาพแวดล้อมผิดปกติ
มี
สิ่งที่เราตรวจคือเราตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งอยู่ในนิวเคลียสแล้วก็อยู่ในเซลล์ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กมากที่สุดของเรา ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมการทำงานของร่างกายนะคะ ถ้ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้น ก็จะส่งผลทำให้มีโรคต่างๆตามมา ซึ่งตรงนี้จะเป็นผลระยะยาว ซึ่งผลตรงนี้สำหรับแลบตัวนี้ต้องขอเรียนให้ทราบว่ามันเป็นการตรวจกรองว่ามีการรับสัมผัส สิ่งที่ผิดปกติหรือว่าสารพิษจากธรรมชาตินะคะ
คณะทำงานวิจัยผลกระทบชุมชนรอบเหมืองแร่ทองคำได้หารือร่วมกัน เพื่อเตรียมลงพื้นที่ตรวจเลือดชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบเหมืองแร่เพิ่มอีก หกพัน คน เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงด้านสุขภาพ นอกจากนี้ยังได้เปิดเผยผลไม่เป็นทางการหลังจากสุ่มเก็บตัวอย่างน้ำดินและพืชสวนครัว รวมเกือบ หกร้อย จุดในชุมชนรอบเหมืองแร่ทองคำ พบค่าแมงกานีสและสารหนูปนเปื้อนในน้ำ ส่วนผลตรวจสอบอื่นๆ คาดว่าจะใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง
เราก็เลยประชุมกันเร่งด่วนเลยวันนี้ว่าจะต้องรีบทำแผนที่แล้วก็ปักหมุดเกี่ยวกับเรื่องของ ผลการปนเปื้อนเลือดดินน้ำพืชเนี่ยให้เสร็จก่อนวันที่เก้ากุมภาพันธ์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผลส่วนใหญ่เนี่ยเสร็จแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครั้งนี้เป็นการเปิดเผยผลตรวจต่อเนื่องหลังจากคณะแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เปิดเผยผลตรวจเลือดชาวบ้าน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด คน พบสารโลหะหนักในร่างกายได้แก่แมงกานีสและสารหนู เกินมาตรฐานจำนวน สี่ร้อย คน หรือคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดสอง กลุ่มนี้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะประสานกรมควบคุมโรคพิจารณาว่าจะรับเป็นเจ้าภาพดูแลอาการผู้ป่วยได้หรือไม่
ชาวบ้านฟังนะคะ จะต้องตรวจซ้ำในสามเดือน เพื่อจะดูว่ามันยังคงอยู่หรือลดลง ต่อค่ะ จะต้องเข้าไปอยู่ในมือของ ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อจะดูว่ามันเกิดอาการหรือยัง นะคะ สามคือหยุดรับ ทำได้ดีที่สุดคือหยุดรับเข้ามาก่อน ส่วนหาอะไรเอาออกได้เนี่ย ทางสายแพทย์ยังตอบเหมือนกันหมดว่าไม่มีค่ะ โลหะหนักมันเข้ามันเข้าไปลึกนะคะ แต่ยากให้ดีที่สุดคือมันอาจจะรับเข้าไปแต่ยังไม่เกิดอันตราย ให้หยุดรับค่ะ
วันนี้ตัวแทนชาวบ้านรอบเหมืองแร่ทองคำยื่นหนังสือต่อนายสุรพงษ์เชียงทองอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพรเพื่อขอให้นำเงินจากกองทุนประกันความเสี่ยงที่มีอยู่ประมาณ แปดสิบ ล้านบาทช่วยเยียวยาประชาชนที่มีสารโลหะหนักในรัศมีรอบเหมืองแร่ สิบ กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่รอยต่อ สาม จังหวัดได้แก่พิจิตร เพชรบูรณ์และพิษณุโลก ก่อนหน้านี้ผู้บริหารเหมืองแร่ทองคำยืนยันกับทางจังหวัดพิจิตรว่ายินดีให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายหากได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเชื่อมโยงกับเหมืองแร่ Phattraporn Tanngam ไทย พี บี เอส รายงาน